วันค่ำนะ นี่ คิดถึงสมัยเจ๊แดงประกวดนะ อืม เดินสองรอบก็นะก็แนะนำนะ น้องดำ สวยมากนะคะทรงผมของเธอนี่อ่าดูลักษณะการไหว้เธอจะเป็นนักมวยเก่า แนะนำตัวเลยจ้ะน้องดำ หน้าสด หน้าจริง
สวัสดีเจ้า กราบแทบเท้าท่านนายก กราบแทบอกท่านกำนัน
No.
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านโดยนะเจ้า หมายเลขหนึ่งนางสาวพิยาดาภัทรพงษ์พันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวแต่น ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแปรเจ้า ร้านเฟียสฟลาเวอร์แอนด์ออร์แกไนส่งเข้าประกวดเจ้า สุดท้ายนี้น้องก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านดอนมูล และท่านคณะกรรมการเป็นแรงเชียร์แรงใจคือสาวหน้ามนต์คนตาใส นางสาวพิยาดาภัทรพงษ์พันธ์หรือน้องข้าวแต่นคนนี้ตัวหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า
น้องข้าวแตนนี่ปะตะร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 ะเป็นข้าวแตนแล้วมันต้องหยอดน้ำอ้อยละหวานจวก นี่น้องข้าวแตนเดินก่อนนะคะสักสองรอบเออเดินไปเดินมานะข้าวแตน น้องข้าวแตน สัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรายได้ต่ำรสนิยมสูง ชอบการอาบน้ำไม่ชอบการอาบน้ำเลยห่วงนี่ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะคะยืนอยู่ก่อนนะคะเนาะเพื่อเขาจะให้คะแนนเพื่อเขาจะโซ่ถอยถอยถอย เออนั่นกับหัดตะเวินมาเลย เดี๋ยวจะขอบอกในเตียนนี่นะเจ้าก็คือเตียนกูเนี่ย ว่าได้มีชีวิตอยู่ละ สวยเตียนอันละสาวบาทนะคะนะเออเนี่ยเจ้าได้กะ ถ้าใครที่ได้เยอะเรามีกระเป๋าเชียงเมียง เอาใส่นี่ไปเลยนะคะ ถุงละ ไม่รู้ ให้ฟรี ได้หนักกับฟรี วันผูกเอาไปสืบจะตายอ่ะ อ่านี่นะเชียร์ได้นะคะสวยละสาวบาทนะคะสวยเตียน อ่าขอเสียงเพื่อมากับหมายเลขหนึ่งค่ะ และต่อไปหมายเลขสองเผาตอนสี่โมง นี่เมรุมาศป่องสูง เป็นสาวงามจากที่ไหนเดี๋ยวเราได้รู้กัน วันนี้เธอแต่งกาย ชุดสิ้นแหล่เกาะอก สีแดง สวยมากเชิญแนะนำตัวจ้ะต่อไปดูหน้าสดก่อน หน้าสด หน้าจริง เชิญจ้ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการการจัดงาน ท่านคณะกรรมการการตัดสินผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน สวัสดีเจ้า ป่อแม่พี่น้องดอนมูลทุกๆท่าน น้องนางสาวเมรุมาศปองสูง หรือเรียกว่าน้องเมลี่ก็ได้เจ้า
ดู
น้องอายุสิบสามปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารธุรกิจเจ้า น้องก็จะขอขอบคุณงานดีๆ เวทีดีๆ แห่งนี้ที่ทำให้น้องได้แสดงศักยภาพความสามารถและตีขาดได้เลย ท่านผู้ใหญ่เฟียด ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาแหลม และร้านเฟียดฟลาเวอร์แอนด์ออร์แกไนเซอร์เจ้าที่เป็นเบื้องหลังในครั้งนี้ สุดท้ายนี้น้องก็จะขอให้พ่อแม่พี่น้องดอนมูลทุกๆท่านช่วยหิ้วช่วยดันน้องเต้ยนะเจ้า เป็นกำลังใจให้น้องเต้ยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าน่าเจ้าเนาะหมายเลขสองชื่อชื่อเล่นว่าน้องอย่างก็ น้องเมรี หมายเลขสองน้องเมรี กินข้าวก็แกงผักลาตึงวันนะน้องเมรี นี่น้องเมรีนะคะน่ารักสวยงามมาก จากร้านผู้ใหญ่เฟียด ใครจะเชียร์นะคะสวยเตียนค่ะ เออสวยละสาวบาท ใครๆก็รู้จักเน็ตไอดอลน้องเจนนี่ เฟื่องฟ้ารุ่งราตรีเดี๋ยวเพลงยังบอกแต่บทเต้นเหรอ อะไรอะไรอะไร นี่น้องเจนนี่เฟื่องฟ้ารุ่งราตรีเด้ออะไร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 นี่ อะไรอะไร นี่อ่ะเพลงนี่อ่ะที่เขาทรงเปียวไฟนะเนาะ จำได้เลยนะ กำลังไฟกำลังออกจุ่งจุ่งจุ่งแล้วเพลงนี่เหรอเชิญจ้าน้องเจนนี่
เสาศิลาตอกเสายังไหวกระเทยไทยแข็งแกร่งสักเพียงไหนน้องเจนนี่เอาตูดเพี้ยนล่อนได้ผัวค่ะเฟี้ยงฟ้ารุ่งราตรีชื่อเล่นชื่อน้องเคินแจ้งจ้าฝากเนื้อฝากตัวคนบ้านดอนมูลทุกคู่คนน่ะเจ้าไข่ตบมือน้องเจนนี่ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนไว้แก่ๆได้ลูกเป็ดกระเทยน่ะเจ้าขอบคุณเจ้า
เราปั่นป้าจัดดีรับได้หนึ่งหมื่นตื่นได้เงินแสนวันได้แก่นได้ลูกเป็นกระเทยจะบอกเอาตัดนี้ละกา เออแน่น้องเจนนี่ชื่อเล่นว่าน้องเขินแจงนะเจ้าน้องดูหน้าสด ไอ้ป่อพอกันป่อจะไปเอาเงินนะขวัญเข้าตั้งนะ นี่หน้าสดหน้าจริงนะคะของน้องเจนนี่นะคะอ่าคนสวยของเราและต่อไปเจ้าหมายเลขต่อไปโอ้สวยเตียนอีแม่จดดีๆนะ เออเงินรายได้เขาวัดเนาะ เจ้าเอาเตอร์หน้ายายเออมาเดี๋ยวนี้ขายม่วนขนาดนักสวยเตียนท่านได้จะเหมาก็เหมานะเจ้าเสียนางงามเฮาบ่เมียนใครในโลกที่เงินเขาเสียพวงมาลัยที่นี่ไปเสียด้วยสวยเตียน เออนั่นน่ะเออเอาอย่ากำเออเออและหมายเลขต่อไปหมายเลขสี่สงกาสังขารล่อง สงกาสังขารล่องสัดส่วนสามสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบหก นี่สังขารล่อง นี่ทรงผมเธอสวยมากเลยปุ๊สุนบุญ นี่ แนะนำตัวจ้ะ
มีเงินเป็นแสนเป็นล้านกับบ่ต่อมีลูกหลานเป็นกระเทยนะเจ้า สวัสดีชาวดอนมูลทุกท่านเป็นจะจะได้เป็นกำลังใจและเชียร์น้อง สงกรานต์หน้าสังหรณ์น้องพยาวันนี่นะเจ้าอา สัตบงกุลลิซิ่งส่งเข้าประกวด แล้วก็อานันต์ค่าข้าวหมูเจดบ้านนนแทนส่งเข้าประกวดเจ้า แล้วก็ ดาวติ๊กตอก ดีมิละเคิลอ่า ดานไหนแดงนางส่งเข้าประกวดเจ้า จะได้ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องพญาวันต้นนะเจ้า
ชื่ออย่างแต่บึ้กับพญาวันบึ้กับจะขานล่อง
ขอบคุณเจ้า
อ่าอ่ายืนหมุนไปก่อนนะจ๊ะดูหน้าสดค่ะ กรรมการดูก่อนค่ะกรรมการกำลังให้คะแนน นี่โบราณไปนอนเต่งหนังสือพิมพ์มาก็หลังลายหุ้ยเนี่ย นี่คือน้องสังขารล่อง เบอร์ไหนคะละเอิกจะเลิกเอิกบุญอะ บ้านนอนมูลก้านเขาก็ได้นะ เด้อว่าบ้านจุงกวาวมาแล้วนี่ผู้ใหญ่เฟียดเจด้า เอ วังอาจารย์ยาถาบาลีวะหาวุตาเดน เออ นะ เอวะเมวะเตนังโตตานัง ปรบังสุขัง เจ้าหวัดดีเจ้าแม่เออสาวงามนะเจ้าเนาะยืนข้างอยู่หั่นก่อนเจ้ อ่าถ้าสวงดวงมณีชื่อเล่นน้องแสบค่ะเด้อมาแล้วน้องแสบอะไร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  ทรงผมน้องแสบน้องแสบเดินแต่สามรอบกันนี่อะไรเลยนี่ เนาะ แม่กำนันบอกเอาไปอยู่ด่าน ปีใหม่เนี่ยนี่วัยรุ่นดอนมูลบอกออกบ้านเลยนะนี่ เลิกเวลายิ้มเดี๋ยวป้าเคี้ยวตั้งรวมเหลือสองที่ อะไร แบบนี้กำอะไรนี่ว่าแต่เออยิ้มงามแต่ว่าเจ้นี่ นี่แหละเจ้แสบสวงน้องแสบสวงดวงมณีสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า นี่สวยมากเลยนะคะนี่น้องแสบสวงดวงมณีและเออมันชอบจะอีดู เน่ มาเตียวนี่แสบสวงมา เอาละ เอาละคำนี้บ้านดอนมูลเอาแต่ละคำนี้เอาละเอาละคำนี้เอาพอจะเป็นได้ใส่ถุงละก็เอากระเป๋าเชียงเมียงเนี่ย เออเอาหอบจะนั่นนะเจ้มันหันหลายดิเออปะโถปะโถปะโถ เออเอา เออส่งเปียวไฟอย่างน้อยอ่ะเอออันน่ะนี่ละเจ้ามีมกับเจ้าไปนั่งบ้านดอนมูลเชียร์นางงามได้นะอ้า เอาละอ่านี่เรามาเสียหมูเดียวกันผีย่อมเห็นผี เอาละบลังหม้อไม่นักจ้ะ เออนี่อันนี้บนนับเป็นคะแนน นับต่อสวยเตียงยายเสียเบอร์ใดยาย เออยังบอกออกมาเตี้ยอันนี้เบอร์ห้านั่งพอเขาไปก่อน นี่ เอาละเจ้าจะเสียเบอร์ใด หมายเลขฮะ นายแฮม เออไม่ได้แนะนำตัวแล้วเออ ลืมไปมัวแต่ห้ามรางวัลนั่นเอาแต่แม่เอาเอา
เจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวกัน
ชาวบ้านดงมูลทั้งหลายนะเจ้า
จะทุกท่าน
ข้าเจ้านายไพฑูรย์ชมเชยหรือ
ป้าไปไหนจะได้ตัวเป็นสาว
อ่า น้องแสบสวงโดมณีเจา
นางสาว เออ้ ไปไหนไผ่ทูนนี่จะได้
ค่ะ
อันนั้นจื่อเอาไว้เฝ้าตรงเฝ้าสวน
ว่าซ่อนเจ้าซ่อนทำไมล่ะเจ้า
นั่น
ซ่อนไปมันกับว่ามีเหตุผล
เนี่ย
เฮาทุกคนมีเหตุผลทุกคนนะเจ้า
เออ เอองามหน้าปัญญามอ่ะหน้าสดโอ้ พอโดโดโดหน้าสดใจเราสะดุ้งใจฮะหวามก็ เจ๊ยืนอยู่หันก่อนเมื่อเขาพรกรรมการพอกันหน้าสดห้าสิบคะแนนหน้าจริงสี่สิบแนะนำตัวสิบ ยิ้มไปกัน เออนะอ่ะเดี๋ยวเขาจะส่งเคาะส่งน้ำก็ว่า นี่ อะไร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 อ่า นี่อ่ะโอ้ เอาไปเฝ้าโรงเรียนไว้เนาะ บ่ตั้งใจวงจรปิดแล้วเนี่ยนะ ขอเสียงปรบมือกับน้องแสบสวง อาว่าข้าเจ้านายไพ นางสาวเพชรแพรวพราวพันนาราย รามทะเลซีฟู้ดส่งเข้าประกวดค่ะนี่ สาวน้อยร้อยโลก ก็จะร้อยล้านนะ นี่คือสาวงามของเรา งามแต่แต่อีลา ตายังดงเหมย นี่คือน้องเพชรแพรวพราวพันนาราย ส่งเข้าประกวดในรามอารามทะเล อ่าเอาเลยเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องเมย่าเพชรแพรวพราวพันนารายณ์เจ้า เจ้าตอนนี้น้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่วิไลนาฏศิลป์เจียงใหม่เจ้า เจ้าตอนนี้น้องก็ขอขอบคุณเจ้า สปอนเซอร์หลักของน้องก็คือทามทะเลซีฟู้ดเจ้าแม่พยอมกุลกาเจ้าขอบคุณเจ้า
นี
และขอข่อบคุณเจ้าหน้าผมสวยๆดีเจแซมมีเมคอัพเจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า และต่อจากนี้น้องบอกขอฝากอย่างไว้มากเจ้า เวลาไปงานป้อยนะเจ้าปกสี่คูณหกใส่เข้าห้าคูณเก้าใส่แกงหนังยางแดงถุงแกงแน่นแปดเจ้า พญานาคกางกว้านมีแต่นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
อ่า ดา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 หมายเลขแปดนะเจ้ารามทะเลส่งเข้าประกวดนี่ไอ้แม่เสียแหมแล้วนี่ท่านใดจะซื้อสวยเตียนนะเจ้ายังมีอยู่นะเออเฮากับบ่ต้องกลัวเสียงนะเจ้าบ่ต้องกลัวเสียงบ้าอีแม่มาแข้งมาเขียบ่มีละกากาดดอนมูล อ้าเสียเข้าไปนะเจ้านี่สาวงามของเฮาแต่ละคนนะเจ้าและหมายเลขต่อไปหมายเลขเก้านางสาว นิธิเกลือแสงค่ะ ปะโตหมายเลขเก้ากับหมายเลขเจ็ดเอามาอยู่ด้วยกันเนาะ นี่สาวงามของเรา เออเออเออเอาอีล่าเอา เอาเอาแม่เอา นี่กับคณะกรรมการแห่งกำเด้อ เป็นตัวน้อยก็ก้มได้อะ ลองเอาหมายเลขเจ็ดมาก้มดู
เฟอร์นิเจอร์ไม้สัก อนุรักษ์ประเพณี แด่คนดีศรีดอนมูล ฮักเทิดทูน องค์กษัตรา น้อมบูชาหลวงพ่อสมนึก กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้า เจ้าอาวาสวัดดอนมูล กราบคณะกราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชม สวัสดีเจ้า น้องจื่อน้อง น้องจื่อนางสาวกองแก้ว บุญมีแต่บ่มีบุญเจ้า ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำพริกไปเลยเจ้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีเจ้า กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเจ้า คณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมเจ้า ขอฝากให้เป็นน้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องน้ำพริกเปเลอร์หมายเลขเก้าเจอนะเจ้า ไขเชียร์ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ฮื้อดอกไม้เป็นไข่ที่ฮื้อดอกไม้เป็นจอขอฮื้อมีความสวยความรอนะเจ้าขอบคุณเจ้า
อ่าน้องน้ำพริกเบอร์เลอร์ยืนอยู่หันกันป่าตอนนี้แม่น้องมันนี่ถ้าจะจำน้ำพริกวันคำเนี่ยเนี่ยน่ะหน้าสดปะโรยน้องมันต้องเป็นนักมวยเก่าเนี่ยค่ะหน้าสดหน้าจริงนะคะสี่สิบคะแนนแต่งออกมาแล้วสวยมากสวยงามขอเสียงปรบมือน้องน้ำพริกเบอร์เลอร์เอออ้ายฮะเด้อฮะทรงผมเด้อและหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดเนาะหมายเลข
ปู รูไหนๆไม่เท่าทูกระเทยค่ะ
เออนั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว เบาหวิว หิวข้าวบ่อยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปุยนุ่นค่ะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่บริษัท บี เอ็ม พี ค่ะ เขียงหมูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปะเดอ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 เปิงอ่ะอยู่เขียงหมูถ้ากกกระดูกนี่กำเดียวแหล่งคว้าเลยนะแต่ทำงานอยู่เขียงหมูนะนี่นะนี่ละอาละน้องน้องปุ้ยนุ่นเบาหวิวยืนอยู่กันอ่ากองเชียร์มาหลายนี่เอวังหุนตุดิลีจากในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีตุกว่ามังกลลูกเต้าละเลนน้องมัมมาตึงตัวเตียนน้องเบาหวิวน้องเบาหวิวไอ้ละเออน้องไอ้น้องโอ้ยน้องบอกว่าให้เจ๊บอกว่าลูกยายเป็นสะพานแหละอ่าเบาหวิวเบาหวิวไปยืนเพชรกันขันอ้าอ้าสวยเตียนนี่อาจารย์อ้าโหขนาดหายใจไม่ได้นะปะโตโตโตสวยเตียนปุ๊ฝ่ายลงเลยนี่น้องเบาหวิวยืนอยู่ก่อนนะจ๊ะหน้าสดหน้าหน้าจริงต้องปรบมือให้คนสวยของเราเบาหวิวสัดส่วนเกินคาดเข็มขัดคาดไม่ถึงน้องเบาหวิวหิวข้าวบ่อยนี่แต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 ่ปะเดี๋ยวถ้าเอาเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเอ็ดซ่อนรถเคียงไปได้กันหมายถึงวันผูกนี่บะเหลียละแนบค่ะและหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบสองน้องนิพาพรสุดานันท์น้องน้ำปูนี่นะนางน้ำปูปะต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 ะโอ้ปรากฏรองเท้าของเธอสูงมากนี่ค่อยๆลงนะจ๊ะเออค่อยๆนะล่ะเออสาวน้อยสวยงามของเรานี่อ่าเอาเอา
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และกกราบท่านเจ้าอาวาสและกกราบท่านหลวงพ่อสมนึกนะเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบลดอนมูลทุกคนนะเจ้า น้องนิพาพรสุตานันท์น้องใบปอเจ้า หมายเลขสิบสอง วันนี้น้องยินดีนะเจ้าตีได้มาประกวด มิตรประจ้าแตกในงานดอนมูลวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสให้น้องมากน้องดีใจมากเลยเจ้า น้องเป็นลูกหลานชาวสูงเมนเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เก็บน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เก็บมาเป็นลูกสะใภ้บ้านดอนมูลต้อยก็ได้นะเจ้า ใครปบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สินให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายขอให้พบประสบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงขอให้ได้ทั้งรวยและใหญ่ยาวเจ้าขอบคุณเจ้า
ป้า ลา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 ค่ะเปิ้นใครมาเป็นลูกไปบ้านดอนมูลน่ะเอากะเจ้ามาเป็นลูกไปบ้านดอนมูลเนาะปีหน้าบ้านเฮาบ่ได้เนี่ยนะ แหล่งหมดออก อ่านี่หน้าสด สวยก็แม่ เจ้าหน้าจริงที่นั่งยิ้มอยู่หันกันเออยิ้มไปละ อ่ามีสาวนั้น นี่ตาดาหุ่นยังมาแต่งเปม มอแต่นะเด้อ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  อ่าทรงผม เจิญเจ้า ไอแต่ไอว่า
ขอกราบพี่น้องตั้งหลาย ตึงมายิงตึงประจายหมูตั้งหลังเป็นกระเทย พวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม กรรมการนั่งลุ่มนั่นก็เป็นกระเทย พวกกระเทยเขามีอยู่มากหลาย แก่จนเขาเอิ้นยาย แต่สุดท้ายก็เป็นกระเทย สวัสดีเจ้าหมายเลขสิบสามสำเนียงเสียงสวรรค์น้องปีใหม่เจ้า ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเจ้า ความสามารถพิเศษของน้องนะเจ้า สามารถกินเป็ด กินไก่สด กินได้หมด กินหมูกินหมาเจ้า สุดท้ายนี่นะเจ้า น้องต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเจ้า ตีได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นที่วัดดอนมูล เปิดโอกาสให้พวกเฮาพวก แอล จี บี ที คิว ในจังหวัดแพร่ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่เจ้า สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า ผู้ชายดอนมูลมากมี ฝูงชะนีนับล้าน แลละลานกระเทยควาย กระเทยสวยไม่มี เพราะคืนนี้ดิฉันมาเพื่อเอามองขอบพระคุณค่ะ
น้องปีใหม่คะ ลาอันอย่างนี้น้องโต๊กเนี่ยหัวตุบกัน เออวัด น้องปีใหม่นี่ ทรงผมถ้าเป็นผ้าแค้ในแกงได้สามหม้อพุ่นเนาะ นี่อะไรเลยอะไรเลยเลยพอปีเลี้ยงใส่เกิมกับปันสกอตเทปยาวอย่างเขากอกมะม่วงมาผ่าหมายเลขสิบสี่ สุธานันลิตาพองามน้องโดม มี่โปโตโปโตโดมี่ ปะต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 ะ โดมี่ โดมี่แม่นว่ะ
กับสวัสดีท่านคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลดอนมูลทุกท่าน น้องโดมมี่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสี่หมายเลขสุดท้าย วันนี้น้องโดมมี่ ดีใจเป็นอย่างนักตีหันพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลดอนมูล ได้มาร่วมกิจกรรมประเพณี ปิดทองหลวงพ่อสมนึก น้องโดมมี่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลดอนมูลรักษากิจกรรม ประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้คือ สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานของเฮานะเจ้า อายครูบ่รู้วิชา อายภรรยาบ่มีบุตร แต่ถ้าอยากเสี่ยวสุดๆ อย่าอายตุ๊ดอายแต๋วเน้อเจ้า
นี่ น้องโดมี่นะคะ น้ำหนักจังบ่ได้อะ เออดูหน้าสด อันนี้เปิ่นนอนไทย หน้าจริง เปิ้งใจทรงผมน้องโดมี่เออโดมี่นี่ฟ้าลาจะก็ เออแต่เขาจ้างตีเนาะ